กันในวันนี้พวกเราสบวสิบแปดสองศูนย์นะครับ อ่า เออหนึ่งแปดสองศูนย์สิพูดผิดมาหลายรอบแล้ว ไอ้เพื่อนอ๋อยมันบอกว่ามึงต้องพูดให้ให้ถูกนะนะครับ วันนี้ผมมี เพื่อนพิธีกรอีกคนนึงแต่ไม่รู้ไปแอบถ่ายรูปอยู่ที่ไหนยังไม่มาเลยถ้ามาแล้วนะ เอ่อ พิธีกรที่จะคู่กับผมว่าไปรับไมค์อยู่ที่ซาวโน่นด้วยนะไปเอาไมค์มาหนึ่งตัวมาอยู่ตรงโน้น สำหรับเพื่อนๆที่มาแล้วนะครับ วันนี้เราเป็นเพื่อนร่วมกันไม่ว่าจะเป็นมศสามหรือใครเรียนต่อมศสี่มศห้านะ
ปิ๊ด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 มาแล้วนะคะ มาแล้วโอ้โหสวัสดีเพื่อนๆค่ะสวัสดีลุงลุงป้าป้าที่งานนี้นะคะ
อ้าวมาแล้ว
เพราะว่างานนี้เป็นงานของเรา ใครนั่งโต๊ะเบียดเบียดกันขอให้รางวัลไม่ตกที่นั่น
อ้าวแนะนำพิธีกรหน่อยชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องน้อยนะคะ น้องน้อยห้าทับเก้า
ผมชื่อเอกชัยเรียกเอกก็ได้ห้าทับแปดเพิ่ง
นี่ เดี๋ยวก่อนคุยก่อน
นี่ บอกความจริงก่อนเพิ่งมารู้จักกันวันนี้เป็นครั้งแรกเรียนมาจะนี้จะสี่สิบปีซะแล้วมั้งไม่เคยรู้จักกัน
ไม่อันนี้ยี่แปด
ฮะ ไม่เราสองคนเนี่ยเพิ่งมารู้จักกันวันนี้
เกียรติ เราเรา เราเคืองเพื่อนนะที่เพื่อนยกโต๊ะติดกันเพราะว่าเราไม่มีห้องผู้ชายห้องเก้ายังไม่มาเลย
อ๋อยังไม่มาใช่ไหม
แล้ว โอ้เราเจอแต่ทองย้อยอ่ะ
อ๋อย้อยมาแล้วถึงว่า
ย้อยมา
มันนั่งย้อยอยู่ที่ใต้ต้นมะขามอ่ะหายไปไหนแล้ว
วันนี้วันนี้ย้อยห่อข้าวต้มมากินด้วย
วันนี้ เรามีอาหารอร่อยมีดนตรีเพราะๆจากวงโคโลเน็ตนะครับเป็นวงในอดีตของชาวสระบุรีลพบุรีเพื่อนๆ ของพวกเราส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นพี่พวกเรานี่แหละแต่ว่าอยู่ในยุคเดียวกับพวกเราวันนี้ก็จะมาบรรเลงเพลง ยุคๆที่เราคุ้นชินคุ้นเคยกันร้องตามได้ให้พวกเราฟัง
ค่ะพอ เรากินอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะเรามีเครื่องดื่มน้องน้องเชียร์เบียร์มาแล้วนะคะก็ อ่าขอเบียร์ได้ห้ามถูกตัวถ้าถูกตัวเสียสามร้อย
ครับขอเบียร์ได้แต่อย่าขอเบอร์นะ
อ่า
น้องอย่าไปให้ใครนะเก็บไว้ให้พี่
และห้องน้ำนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะบางท่านอาจจะอ่าไม่คุ้นข้างหลังก็จะมีห้องน้ำนะเป็นแถวๆนะคะแล้วด้านขวามือนี้ก็ อ่าซ้ายมือของท่านนะคะวางเวทีนี้ก็จะมีห้องน้ำเพื่อสะดวกนะคะด้านด้านหลังที่มีไฟเป็นในสวนนะคะก็จะมีห้องน้ำหลายห้องด้วยกันแต่น่าจะไปกันหลายๆคนนะคะเพราะว่าอยู่ในป่าอาจจะเจอ อ่า
อะไรก็ไม่รู้
สัตว์เลี้ยง
<laughs> สัตว์เลี้ยงเหรอ
นะคะ
มืดหน่อยใช่ไหมด้านหลังนี้เข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้ค่ะเข้าได้ค่ะประตูเปิดทุกอันแต่มีกรหรือเปล่าไม่ทราบ
เออ ปีที่แล้วก็เข้าตรงนี้แหละจำได้
นะคะ
ของผู้ชายผู้หญิงก็อยู่ตรงไหนที่เดียวกันป่ะไม่รู้
ตอนนี้นะคะของสบวเรานะคะอ่าโดย เฉลียวนะดากี้ของเรานะคะบอกว่าโรงเรียนสบวจะมีการวิ่งการกุศลนะคะเป็นกุศลช่วยเหลือโรงเรียนนะคะใครเป็น วี ไอ พี มั่งขออนุญาตยกมือดูหน่อยใครเป็น วี ไอ พี มั่งสมัครได้เลยค่ะ หนึ่งพัน บาทถ้าธรรมดาอย่างเราเรานี่ห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่มีธีมเสื้อมาวันนี้จะเปลี่ยนเสื้อได้เลย
เนี่ยไปไปไปเนี่ย
อันนี้ วี ไอ พี เปล่าหรือธรรมดา
คอกลมธรรมดาห้าร้อยพอไปออกมาแล้วถอยมาเมื่อกี้นี่เปลี่ยนตรงนั้นเลยถอดตรงนั้นให้น้องคนนั้นนะถอดให้
ห้าร้อย น้องเหรอ
<laughs> น้องเสร็จรุ่นน้องเรา
พี่พี่พี่
พี่เราเหรอ
พี่รุ่นพี่ที่ยืนยืนน่ะพี่เราทางนั้น
อ่ะพี่เราก็พี่วะ
เออ
<laughs> แหนเธอหน้าเด็กนี่ นะครับวันนี้เดี๋ยวเกริ่น ค่อยๆคุยกันไปแล้วก็ฟังดนตรีกันไปเดี๋ยวถ้าดนตรีพร้อมเราจะให้ฟังดนตรีจากวงโคโลเนตไปสักพักหนึ่งและเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆบนเวทีให้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาแล้วอย่านั่งอยู่โต๊ะเดียวลุกไปทักไปถามกันว่า
ไม่ได้
คุยกันรู้จักโต๊ะอื่นบ้างห้องอื่น
อันนี้ความลับเอกไม่รู้
ว่า
เพื่อนเพื่อนที่มาในงานนะคะขอให้มีเก้าอี้เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่ง ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดี
ว่า
อ่ามาแล้วเราก็จะประกาศให้ท่าน ช่วยดูนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยนะทุกคนเนี่ยให้มีเก้าอี้ของตัวเองนะ
อ๋อมีใช่ไหมตายหา
มีค่ะมีค่ะ
กูยังไม่ได้จองเลยเดี๋ยวกูต้องลงไปจองสักตัวนึง
ค่ะให้มีเก้าอี้ของตัวเองด้วยนะคะนั่งแล้วยึดเก้าอี้ไว้ด้วยนะคะท่านที่เพื่อนๆที่ยืนถ่ายรูปแล้วมีเก้าอี้หรือยังป๊อตป๊อตพอแล้วมั้งป๊อตป๊อตถ่ายตั้งแต่เริ่มแล้วป๊อตพอแล้ว
อ่าถ่ายรูปถ่ายกันซะให้พอนะโอ้โหปีที่แล้วเธอก็ร้อยสามสิบแปดรูปนะป๊อตเนี่ย
คงพอแล้วล่ะป๊อตถ่ายเยอะแล้ว ใช่ใช่
มาทุกสวยทุกปีงามทุกปี รวมๆกันรูปเนี่ยเต็มกล้องเลยเต็มโทรศัพท์เนี่ย memory แน่น โอเค
นางมาร้ายใส่ชุดดำมาวันนี้ธนิดาธนิดา
วันนี้ได้ข่าวว่ารถติดมากทุกคนอาจจะมาสาย มาช้าไม่เป็นไรเรารอเพื่อนๆดนตรีโคโลเนตเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว set เต็ม stand up เลย
นะคะตอนนี้ถ้วยชามนะคะช้อนอยู่ด้านหลังของเราบริการตัวเอง service ตัวเองแก้วน้ำน้ำมาแล้วเบียร์มาแล้วสปายมาแล้วน้ำอัดลมมาแล้วนะคะแล้วก็อาหารตามซุ้มตามสบายได้เลยตอนนี้พร้อมบริการเพื่อนทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ช่วง ช่วง ถ้าเพื่อนมาพร้อมกันมากแล้วเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้า
อีกสักพักหนึ่งอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้วงดนตรีของโม่งและเพื่อนมาเล่นให้เราดูพี่โม่งเป็นรุ่นพี่เราสบวเหมือนกัน
ค่ะ รุ่นพี่เรียกไอ้ได้ไหม เรียกไอ้ได้ไหม
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออต้องเรียกไอ้ทิดโม่ง <laughs> เดี๋ยวช่วงต่อจากนี้เราจะมาฟังเพลงในแนวยุค หก หกศูนย์ เจ็ดศูนย์อะไรประมาณเนี้ย แปดศูนย์ไล่กันมาเรื่อยๆ ไปเพลินๆก่อนโอเคถ้าพร้อมโม่งและเพื่อน โชว์ เดี๋ยวไปหาเก้าอี้ก่อน
F สองจุดแปด
This is Neverland, Southern California. See my open heart and This is California, but girl, don't they want ya? It's home, man, it's home. Out of work, I'm out of my head. The place I'm under love and out of place. I wanna go home. It's never in California, but girl, don't they want ya? It's home, man, it's home. Yeah. Will you tell the folks back home I nearly made it? Head of us, but don't know which road to take. Please don't tell them how you found me. Don't tell them how you found me. If you place, Give me a break. Seems it's never late in Southern California. Seem I often had the time of what to do. Oh, that talk about the treaty. Show them how you feel. Give me a break. One. Give me a break. Yeah. Hello. ขอเสียงตบมือให้นักดนตรีหน่อยครับ ครับครับขอบพระคุณหลาย แล้วก็เดี๋ยวท่านใดร้องเพลงยุคนี้ได้ก็ขอเชิญนะครับ เพราะอยากจะให้สังสรรค์กันแบบมีความสุขกันทุกๆคนเลยนะครับ ฟังเพลงง่ายๆ แล้วก็ดูแล้วฟังกันเบาๆ ของเจมส์เทเลอร์ครับ Handyman ครับ